ผมก็ใกล้แล้วผมใกล้ถอดแล้ว
สวัสดีสวัสดีครับพี่น้อง
ที่แรกว่า ชมพู่ไหมหาผัวหาไม่มันมาอย่างเอาซ้ำสากก็ได้ตัวที่ว่าจะไปแสดงดิ
ลูกมีครับ สามสองหนึ่ง action
ข้างหลัง พ่อแม่พี่ มาฉุนแต่บัดนี้ ใจกูแน่ งอนี่เกิดเลยเนาะงอเนาะ เพลงเดียวนี่เกิดเกิดเลยนะ มันเรียนเพลงดังภาพมาเนี่ย
โอ้ได้เพลงดังเนาะ
นักเลงครับนักเลง ฆ่ากันฆ่ากันฆ่ากันแล้ว
เบื้องหลังครับพี่น้อง ไอเอ็มบีฮักสาวคราวแม่ครับน้องเด้อ เป็นกำลังใจให้บอลน้ำเนยกันครับผม
โอ้ใจมากล้ากันฆ่ากันของไทยไว้เนี่ย ให้เกียรติไปเลยนะ
พี่น้องไอ้ เงาะ คักนะ
เติมไปเลยเราเติมไปเลย ดีครับมานั่งตักเลยครับ เติมไปเลย
ช็อตนี้แล้ว ตายแล้วอะไรเอ้ยก็เออ
ไอ้เด็กกดก่อนวะเนาะ
นั่นแหละ ท่านถามจะนะ
เป็นปุ่นอะไรกันเนาะ
พี่ขอแบบนั้นกับแซมได้ไหมอะ
ใครได้เป็นเพลง
เบิ้ลต้องลองเป็นเบิ้งคือกันครับ
กึกกักกึกกักกึกกัก
กักเพราะว่ามันอันว่างเลยครับ ก็ว่าบอก
คันเป็นพ่อนี่พ่อสิเฮ็ดดีกว่านี่
บอก
หมาคือสร้างมากำมัน
หลังกองไทยครับเพลง
ไอ้ ไอ้อยากเป็นพระเอกบ่
บ่บ่เขาเป็นตัวโกงเขาเป็น
<laughs>
ผลงานเพลงฮักสาวคราวแม่ครับ
เออ ฮักสาวคราวแม่
ไปฝากให้กันแล้วกันครับพี่น้องนะครับวันที่สิบแปดปล่อยครับ
นั่งรอเลยตอนนี้
โอเคครับกล้อง โอเคครับสามสองหนึ่ง action
อ่าเนาะ
หันมองที่ใครเดินมา
มีเรื่องการลงท้ายเลยเนาะ
พี่มี่กำลังเดินมา มองหน้าเคลิ้มมองหน้าเคลิ้ม
ที่กันทำได้
ดีดีดีโอเคดี
อันน่ะเออ
เม้มปากเออวันนี้ต้องมีอะไรแน่เม้มปากปีมีค่อยๆ
วันนี้ต้องมีอะไรแน่
ค้างไว้นะครับ เช็คเช็ค
สามสองหนึ่ง
ข้างหลังงดเดินครับ
เปลี่ยนคนจ้า
อ่ะครับครับข้างหลังออกไปครับออกไปนู่นเลยครับ
แม่นิวตีทั้งหลังตี
ออกไป
มอมอ
พี่น้องไว้สำหรับกันนะครับเด้อเบื้องหลังคลิปนะครับเนาะฮักสาวคราวแม่นะครับพี่น้องฝากติดตามน้ำในกันละกันมาได้สิบแปดเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณครับ